คิดว่า
เพราะว่าวันสลาวังวังนั้นได้ จัดไป นอนตรงนี้ละผู้สร้างข้างใน ยก อ่ะ ยก
<laughs> ให้ดาอยู่เป็นเพื่อนเด้อ
ไม่กันสั้นมันสูงมานะ
น้องบ่อยู่นี่
คือเอาข้างนั้นสั้น
เอาเอาเอาน้ำเพิ่นหน่อยแน่เฮ้ยเอาเอกสารน้ำเพิ่นหน่อยแน่เอาแนวเต็งไว้นี่ เอาเอาไว้เอาไว้ตั้งเตียงน่ะ ไว้ตั้งเตียงน่ะเต็งแน่ไว้เอาไว้น้ำกันกับของลุงเล็กอ่ะ ฮะ
มามาพร้อมกันหนึ่งเล่มชมเล็กหน่อย
จ้าจ้า
สองมีพันปะปะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาบ้านน้องน้องบ่อยู่ค่ะนี่ น้องดาวไปไหนไม่รู้ น่าสงสารน้องหาย <laughs> นะ อ๋อ น้องดาวไปหาพี่สาว สงสัยจะไปรับพี่สาวมาหรือเปล่านั่น ห้องหาน้องแล้ว เรียกหาน้องนะคะ ตอนนี้รถสับปะรดของวังทะลุก็ได้มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้าพี่แขกพี่ปีน้องไปรับสาวอยู่นะลูกนะ เดี๋ยวก็มาละมั้ง เอาด่าด่าอยู่เป็นเพื่อนก่อนนี่ <laughs> ให้มีเพื่อนอยู่ ให้ด้าอยู่เป็นเพื่อนก่อน น้องบ่ทันมา อันนี้ของผู้ใด สร้างแม่ลูก
ฝนฝน
ฮะ แม่นอยู่บ่ บ่แม่น เออ รถพ่วงนะคะ รถพ่วง
นาโน
บ่แม่นสิมานาโนจังได๋สร้างน้อย น้องเสือเสือเห็นบ่นั่นซีโอนั่งรถไทยอยู่นั่น
ตาตรงโน่
สงสัยไปรับช้างมา จะเอามาบ้าน เอามาผูก กินผลไม้หรือเปล่านี่ นี่
บ่
บ่แม่นนาโน นาโนใหญ่กว่านี้ นาโนแม่นสิซ้ำปีละติ
บ่ทำเงิน
หือ อันนี้เสี่ยมิ่งยังไม่มานะคะเสี่ยมิ่งนู่นเสี่ยมิ่งอยู่บ้านอยู่นะคะ
ปีใหม่เดี๋ยวเจ้าบักนัด
บ่หูอยู่แล้ว คนแล้วบ่เห็นน้อง
ระยะไปขึ้นมาครับ ต่อ
ลง ดาวไก่มาย่างลง ฮะ พี่ปีมาล่อแล้วนี่ แม่แม่ เอฟ ซี บอกน้องดาวรีบมาหน่อยนะคะ นี่พี่ปีไม่ไม่รู้จักอยู่แล้ว อยู่บ่เป็นแล้วหวนแล้ววนแล้วบ่เห็นน้อง ลูกสาวข่อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่จิ๋ว โอ้นาโน่นั่นนั่นคือสิน้อยแท้
นาโน่ก็ยังวะ
น่ะ อ้าวไปเบิ่งในคอกมื้อนั้นคือใหญ่ๆอยู่ บ่ มองไกลบ่ก็เลยเป็นตัวเล็ก สงสัยเดินออกกำลังกายนะคะ นาโน โอ้ยอย่าเดินลายลูกเวียนหัว เดี๋ยวน้องก็มา เดี๋ยวน้องก็มา ไปเอาเอามาให้แน่ผุนเอาเอาหญ้าก็ได้ วันนี้มาล้างมาล้างผลไม้นะคะสองคนนะคะ กับแม่ค่าย เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันตั้งเยอะเลยวันนี้ ค่ะสั้นๆก็ต้องขออภัยแน่เด้อค่ะบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา รีบมาล้างผลไม้ สวัสดีค่ะพี่ยุพิน ล่มค่ะล่ม นี่นะคะ ผลไม้ยังไม่ได้ล้าง เยอะแยะเลย แตงกวามัน ตอนนี้แม่สมกับแม่ค่ายก็ล้างไปแล้ว นี่ แตงแตงกวาได้สามตะกร้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอ แล้วก็มันค่ะมันมันมัน แม่เพิ่ง กลับไทยประมาณ รอก่อนนะลูกสาว โอ้ยขอบคุณค่ะพี่จิ๋ว ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณพี่จิ๋ว ก็ ทำงานทำการก็ให้ประสบความสำเร็จทุก อย่างนะคะ ในการงานหน้าที่นะคะ
บอกเอฟ
วันนี้กทมเย็นสบาย
ซี แน่ อันเห็นหมู่เพิ่นก็บอกมาล้างผลไม้ซอยแน่นี่ ไม่ค่อยล้างคนเดียวอยู่นี่ก็แม่สมสองคนหนึ่งคนหนึ่งไปจับกล้องแล้วก็เหลือคนเดียวเท่านี้
<laughs> คนหนึ่งมาจับกล้องแล้วก็เหลืออยู่ผู้เดียว
บอกเพิ่น
ไปตาลิตุนเนาะ
บอกเพิ่นแน่ถ้าบอกให้เพิ่นมาล้างซอยแน่ ผู้ใดว่างทั้งพุ่นว่าง
<laughs> โอ้บ่ว่างแม่สีว่าแม่สีก็เป็นแม่ครัวแม่สีว่า
มีคนว่างบ่อยู่ทางพุ่นบอกให้
อืม
เอฟ ซี บอกให้แน่ บ่มีคนว่าง
ตอนนี้ก็ล้างล้างเสร็จไปแล้วนะคะ แตงกวาเหลืออยู่ มันเกี๊ยวตะเภาพี่น้องกับกล้วยนะคะนี่ มันมันเกี๊ยวเราต้องแช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่ามันดำมาก <laughs> ไม่ไม่ไปไหนหมดเนาะพุ่นน่ะ หายหมดเลยค่ะมื้อนี้บ่เห็นมีไผมาล้างผลไม้เลย มีมาสองแม่นี่ล่ะค่ะ แม่ขายแม่สมแม่สีก็เฮ็ดกับข้าวแม่ครัวประจำค่ะ ไม่ต้องถามอะไรให้รู้ไว้ <laughs> จ้าพี่จิ๋ว สู้ๆค่ะแม่ค่ายเพิ่นว่าอยู่พินว่า <laughs> ใกล้แล้วค่ะใกล้สิสำเร็จแล้วนี่ มันเกียวใช้แปรงถูไม่ได้เหรอแม่สมพนะ ได้ค่ะ แต่เราเอาไอ้นี่ถู ฝอยฝอยไฟเหลี่ยมล่างถ้วยถูออก แต่เราแช่น้ำไว้มันก็ล้างง่ายนะคะ แช่ไว้ล้างแป๊บเดียวล่ะค่ะ มื้อนี้แม่แม่บ่มาเข้าโรงเรียนเลยค่ะจักไปไสกันเบิด
ยากเพิ่นยากใช่ปะ
อืม ช่วงช่วงเช้านะคะ ก็จะยุ่งยากนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ กับภารกิจที่บ้านนะคะ กว่าจะได้มาเนาะ เดี๋ยวเราไปหาปีใหม่กันต่อดีกว่า อยู่ละติ <laughs> นิ่งละติ <laughs> อย่าว่าสู้ตายต่อสู้ตายมันก็ได้อยู่ติสู้สู้ส่วนตัวพี่แขก สวัสดีค่ะ คุณป้าเทียน <laughs> นี่ ได้ของกินเสียงหวานเลย เสียงอ่อนเสียงหวาน หลงเจ้าของบ้านมาเฝ้า <laughs> โอ้ แม่ไฟเพิ่นกำลังเตรียมอาหารมาพะนะ สวัสดีตอนเช้านะแม่คะ ขอบคุณค่ะ เย็นอยู่ค่ะ ร่มอยู่ค่ะ มันนี้ร่ม น้องจะมาง่ายไหมเนี่ย สับปะรดก็มารอแล้วนะคะนี่ สวัสดีค่ะพี่ประกาย จ้าเอาหวัดดีกันลูกหวัดดีจ้าเร็วๆจ้าจ้าก่อนเร็วๆไม่ได้ไม่ได้ แม่กำลังไปทำงาน ก็ขอให้เดินทางความปลอดภัยนะคะ พี่จิ๋วอ่ะจ้าจ้าจ้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าแม่จิ๋วก่อนลูกจ้าจ้าสวยๆเร็วๆเร็วๆพี่คงตกใจนะ <laughs> ว่าไม่ใช่ค่ะนี่ไม่เจอน้องอยู่ไม่ได้แล้วนี่ เอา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 พี่หลงเลยนั่นพี่หลงเลยนั่นอ่ะค่ะค่ะสวยๆกันเร็ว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 ไหมจ้าก่อนจ้าเร็วเฮ้ อ้วนใกล้มาหรือยังคะพี่แขก บอกหน่อยค่ะว่าตอนนี้รถสับปะรดมารอแล้ว บอกแม่ดาวหน่อย แม่ดาวได้ไลฟ์หรือเปล่า อยู่บ่เป็นแล้วค่ะนี่ อยากหาน้องแล้ว เขาปิดไลฟ์สด โอ้ ปิดแล้วบอก สวัสดีค่ะ คุณป้าประภัย <laughs> ใช่ค่ะ ถ้าอ้วนมาคงจะร้องดีใจเลยแหละ น่ะ บ่แม่นน้องสิมาละติ คือเสียงห้อง ด้ามาอยู่เป็นเพื่อนพี่ปีแน่แล้ว ถ้าพี่ปีเสียงกะหวาน <laughs> รอแป๊บ รอแป๊บลูก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวน้องมา โอ้ เขารอควาน ควานบ่อยู่ เป็นตามาไวบ่คัน แม่แป้งก็รอลูกอยู่นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะพะนะ สวัสดีค่ะแม่จ๋า ใกล้ถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะน้องดาว พี่ปีรอแล้วนี่ นี่น่าล่ะ พี่ปีถึงร้องเมื่อกี้ กำลังออกมาจ้า ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นก็จะไลฟ์ไลฟ์จนกว่าน้องดาวจะมาถึงเนาะ พี่ปีนักเรียนดีเด่นจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่ทองสุข ว่าสิวัดให้มือได้ก็บ่ได้วัดจักเทื่อ มีแต่ยามบ่ว่างนี่ <laughs> เดินร้อยโลแล้วค่ะนี่ บ่แม่นใกล้จะถึงสระบุรีแล้วบ่ พี่ปีของเรานี่ อ๋อ สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่สมพี่ปี สวัสดีค่ะคุณพี่เลิฟเลิฟ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะจื้ออะจื้อ เอ้าลงไปรับ ลงไปแล้ว แสดงว่าดาวมาแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นู่น มาแล้วนะคะ หลง หลงไปรับแล้วนู่น เออ โอ้ โอ้ พอเลื่อนจูงเองเลยตัวนี้ สับเปลี่ยนควานนะคะ สับเปลี่ยนควานนะคะ นอนก่อนค่ะเดี๋ยวตื่นมาดูใหม่ค่ะค่ะพี่ก๊อฟ มาแล้วค่ะหนุนหนุนดาวนำหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่สมบูรณ์เออ เสียงน้องมากค่ะพี่น้อง เห็นน้องเห็นน้องโอ้ สวัสดีค่ะคุณน้องสุจิตรา เฮ้ยดีใจค่ะค่ะน้องมาก เปลี่ยนควานนะคะเปลี่ยนควานนะคะ <laughs> เออเปลี่ยนควานเปลี่ยนควาน เพิ่งมาวันแรกนะคะพี่สาวของน้องดาว สวัสดีค่ะนุจรี โอ้ย พี่คิดฮอดแล้วเร็วเร็วเร็ว อู้ ตัวอะไรนี่ ป้าด มาบังมาบัง มาแตะไสนี่ เป็นหรือตายนี่
ตัวอะไร
นี่มันเป็นหรือมันตาย มันนอนอยู่นี่
ป้าด
ตะขาบใหญ่พี่น้อง
ตัวตะขาบพี่น้อง ใหญ่ซ้ำสร้างเลย
เป็นหรือตายนี่ข้ามเป็นมาดูดู
เอาแซมมาเอาออกดูนี่ ขี้เข็บไง
นี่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 เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว เอานะคะจะพาพี่เข้าข้างในเหรอ
เดี๋ยว
จักเป็นจักตายเด้อ
จักหูว่าเป็นจักว่าตายหูตัวใหญ่แห้งเอาเร็วเอาเนี่ยมา
เอาไม่เอาไม่มาไม่มา
ครับใหญ่สามสามเนาะ
อุ้ยเป็นอยู่นั่นดินอยู่
เป็นอยู่มันไตอยู่เออมาแต่ใส่ละหือ
เออจังหวะอุ้ยขนชิงลูก
เอามือจับเลย โอ้ เอามือจับเลยนะ ของมีของดี
พี่ดาคือบหนีนอนเฝ้าตะขาบเสยบัดนี้แหม่
นอนเฝ้าตะขาบย่านไปหาพี่ปี
ย่านย่านย่านตะขาบไปหาพี่ปีเด้อค่ะนี่
เอามึงเคยยังกูตีมึงตายวะ เดี๋ยวไป
อุ้ยมันตายแล้วหวานนั่น <laughs> ตายแล้วโต๊ะแข็งแกเด้แล้ว โอ้ พี่ปีดีใจค่ะน้องกลับมาแล้ว โอ้เอาพี่เข้าข้างในแล้วโอ้ยยายซ้ำชื่นใจเลยเนาะ
คือว่าเอามาผูกพี่เลย อ๋อหมูบอกยับหมูเลิกหมูนี่มากกะทีได้ใหญ่คือเรานะ
ให้เจ้าทายก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
จ้าคุณคุณพี่ใหญ่สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อเสมจัดการแล้วเอาไปทิ้งแล้ว
เอามั่งใส่คุยเด้อ
เออโอ้ดีใจดีใจน้องมาแล้ว
ก็เอาเอาใส่คุยเด้อ
อืม
นั่นน่ะไปปลูกของนางในเคาะลึงเลยแม่พ่อมึง
โอ้โอ้พี่ปีสิเข้าไปหาน้องแล้ว <laughs>
ออกไปก็ได้
เออ ครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่พี่สาวมาบ้านน้องนะคะ
นี่มันเป็นแบบนี้
<laughs> นี่ค่ะ
นี่นะคะมันเป็นมะพร้าวสดที่ทำจากแต่ไม่ได้ต้มนะคะมัน
เฮ้ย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  ดีใจคักดีใจคักนู่นนะคะน้องชายผูกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็ให้อยู่กับพี่สาวของน้องชายก่อน
สั่งจองมาได้ครับ
อืม <laughs> เออเสียงดีแท้
นะมีการหยอดเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะนี่
ซื้อจังไดก่อนนี่พ่อล้น
บุญโชค
บนชูบนชูเก้าปีเลย
บุญโชค
บุญโชคอืม
ไม่บอกว่าบุญสู้เลยไหน
เนาะ
ร้อย
ชื่อพี่บุญโชคโอ้ สร้างผู้บ่สร้างแม่สร้างแม่คือสร้างผู้แท้
เดี๋ยวจะแกล้งพี่เด้อบัดนี้
พี่สาวบุญโชคเอ้ยเอาน้องเอาน้องชายมาผูกไว้ใกล้พี่ปีนี่แหละ
มันตะเกียบแล้วมัดนี่ก็ได้แล้วมัดนี่
พุ่น น้องน้องน้องหยอกพี่สาวค่ะ
เออ มันตะเกียบแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยมามา
คนงามเป็นเด็กดีดูแลพี่แม่มีรางวัลให้นะ ขอบคุณค่ะ อาจ้ากันจ้าเร็วเร็วเร็วจ้าจ้าสวยๆกันเร็ว เออ
กำลังใจพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะพี่สาวดาวค่ะ เออ ว้าว
สาวอะ
เออเสียงไหม อืมจ้าจ้าค่ะวะ
เป็นยังเป็นกันหน่อยเนาะ
อันยักมาลงว่ะเอาเต็มสาวกันยักลงไปกันนะ
เอารถเจ้ามา ต่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นต้องมีของมาอยู่ โอ้มันอยู่บนนั้นน่ะ บนที่ เตี้ยตาเตี้ยตายังมา
<laughs>
เก็บเกี่ยวแม่งเขา เอาไปนี่นะลุงมีเรียกกับไปเฮ็ด
สวัสดีค่ะพี่อ้วน ค่ะท่านสดค่ะวันนี้ยังไม่ได้ปิดนะคะ โอ้
เขาล่างแล้วสีข้างแก้วกันนั่น
อืม <laughs> หวงค่ะหวงน้องนี่ พี่ปียังงงๆอยู่ว่าวันนี้มีใครมาด้วยทำไมได้มาอยู่ข้างในกับน้องดาว <laughs> สั่งมะพร้าวเลี้ยงพี่สาวน้องดาวเก้าลูกแม่ว่าน มาพี่ พี่นิสาชนบ่
ไหนกับข้าวเก้าลูก
พี่นิสาชนมะพร้าวเก้าลูกให้พี่สาวน้องดาว
ป้าให้น้องให้พี่สาวดาวคนเดียวเลยนะ
แม่นเหรอวะ แม่นบ่ค่ะพี่นิสาชนให้แต่พี่สาวน้องดาวใช่ไหมต้อนรับพี่สาวนะคะ เออ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆและรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะแบ่งแบ่งเพิ่นว่า แบ่งเชือกอื่น แบ่งน้ำแม่วอนแบ่งน้ำ
บิ๊กนี่
แม่นเพิ่นอันเพิ่นโอนมาแล้ว
ไปท่านในอ่านได้เลย บิ๊ก
อ๋อแบ่งที่อยู่เชือกอื่นด้วยตอนนี้ ตอนนี้แบ่งเชือกอื่นด้วยมีอยู่กี่เชือกตอนนี้อ่ะ ว้า มาใหม่แล้วค่ะนี่มาใหม่ ยังไม่ชินกับเอ้าสับปะรดมาพร้อมกันละตัวนี้ อันเพิ่นเอาเอกสารมาไว้ละเด้อ
ของไผ่ของลุง
ของลุงเล็กกับของอีกคนหนึ่งเห็นไหม โอ้ตอนนี้สับปะรดมาสองคันแล้วนะคะ โอ้ใช่เลิฟมาแล้วพี่น้อง อุ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะคะ
ซอยกันมา
นี่มะพร้าวมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูมะพร้าวก่อนมะพร้าวมาส่งแล้วถอด ถอดเสื้อมาอย่างดีเลยค่ะรอเฉาะอย่างเดียว เออนี่อู้ ถอดกะลามาแล้วจักลูกนะร้อยลูกบ่ อันนี้อันนี้ถุงนี้เท่าไหร่กี่ลูก
ลูกละ
ห้าสิบลูก อ๋อ
โอเคเลย
อืม
เนาะมันบ่ได้เมื่อยอ่ะ
อืม ถอดมาอย่างสวยเลยนะคะนี่
พรุ่งนี้อีกนะ พรุ่งนี้อีกร้อยลูก
เลยสั่งเขาไปเลย
แมนพรุ่งนี้อีกร้อยลูก
เฮาเฮาเฮาต้องเอาตั้งสามมือเลย
แมน
บอกคนไว้โลดสวัสดีค่ะพี่เดียววันนี้
มือมือมือละร้อยลูกเด้อวันอาทิตย์ร้อยลูกวันเสาร์ร้อยลูก
จะ อืม
ถุงละจักลูกนี่
ถุงละห้าสิบ
โอเค
อุ้ยได้เยอะอยู่นะ มาแล้วนะคะแม่ เอฟ ซี มะพร้าวนะคะมะพร้าวสำหรับเด็กๆนะคะวันนี้ร้อยลูกนะคะจับจองไว้เลยนะคะ ไอ ดีไลน์แม่วอนเลยนะคะ
แม่ง่ายเลยมันสดเด้ มันสดน้ำเขาไม่ได้ต้มเขาก็ต้องต้มไหนเขาเจีย
สดด้วยค่ะนี่เออ มาถึง เราก็จะได้เฉาะเฉาะเลยนะคะนี่เฉาะ
ง่ายนะไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากมีแต่เมืองเมืองเดี๋ยวให้เบิ้งชมหน้าบกพร้าวก่อน
แกะเลยสุดยอด พี่ป่าประไพละว่าสุดยอดเลยละว่า
ราคาพอฟังนะป้าประภัย
นี่นี่ปากมันปลดปลดออกปลดออกเอาถุงมันไปแต่ใส่แนวอื่นก็ได้
เขาเอาน้อยๆก็คว้าหนูง่ายๆผม
เออนี่เขาขอเฉาะเฉาะ
บางทีเรามีของเขาใส่
โอ้เราปัดมาเขาเอามีดเขาคุ้ยมาให้พร้อม
เจ้าหัวมันเนาะ ง่ายดีใช่ค่ะ
ฮะ อ่า
สับปะรดคันหนึ่งไปวังทะลุนะคะ
ขั้นขั้นขั้นแรกลงมังทะลุ เดี๋ยวว่าบท่านได้โทรหาคนจ่อยอยู่เดี๋ยวนี่
มาสร้างหน่อยไหม
คันแรกคันแรกไปวังทะลุนะคะ
แนม อุ้ยคือแทนนั่นแม่ร้านข่อยแม่ถือแต่ของเท่เท่เท่
<laughs> ใช่เอา
เนี่ยมันเป็นมะพร้าวสดนะคะ
นี่มันเป็นมะพร้าว
ไม่ได้ต้มนะคะ
ใช่ค่ะ
แค่เขาเจียให้เฉยๆเราก็มาเฉาะเฉาะเฉาะนิดนึงก็
เพราะว่าพ่อค้าเขาขายมะพร้าวน้ำเอ้ยมะพร้าวอะไรนะมะพร้าวเผา
มะพร้าวต้มมะพร้าวเผาอยู่แล้ว
อืม
โอ้บอกข้าวยังสิเขา ง่าย เขาไปผ่าหน่อย นี่แหละที่เขาไปต้มขายนั่นที่ไปเผาขายนั่นนี่แหละ
ลูกละ
ง่ายบ่บัดนี้เฮ้าเนาะง่ายที่สุด
ลูกละสิบห้าไหม ลูกละสิบห้าไหมป้าประภัยถาม
ไลน์มาถามหนูเลยป้าประภัยเดี๋ยวหนูบอกให้
เออ ไอดีไลน์แม่วอนเลยจ้า โอนแล้วนะส่งไปห้าร้อยเอาสองตะกร้าให้พี่สาวน้องดาวที่เหลือมะพร้าว
ใคร
ก็นั่นแหละพี่นิสาชนนั่นแหละ
เขาใส่เครื่องอันนี้เลย
แมนเขามีเครื่องปอก นี่
ตั้งสี่ละถูกแล้วเอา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 มาปลูกหนาแดนนี่ก็ได้เริ่มนั่น
ปอกเปลือกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเลยซ้ำไหลสดอยู่นี่บอกเพิ่น นี่เราก็เอาลงไว้ให้เดอะแก๊งกินด้วยนะคะสักนิดสักหน่อยนะคะ นี่นะคะคันแรกจะไปวังทะลุ คันนี้คันนี้ไปใส่นี่คันหลังนี่
แม่มาสาม
แม่ว่อน
ฮะ
คันหลังนี่ไปลงใส่
ข้างหลังลงเฮียนเฮา
อ๋อ คันเขียวนี้ลงที่นี่นะคะให้ช้างตกงานที่มารับที่นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
มามามาเพาะมา
<laughs>
เอามาเร็วมาเร็ว
มันนี่เพาะเอานี่นี่นี่
อาหารมาแล้วเข้าแท้พี่ลิ่นกับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเออลักของเขาไปสักอันหน่อยๆละ
เดี๋ยวตอบเพิ่นเพิ่นก็สิว่าบ่ให้
ของไงบ่อนไอ้นี่ไงบ่อน
คำตอบเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เออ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 มาแล้วมาแล้วอาหารช้างตกงาน <laughs> ใช่ค่ะมาแล้วค่ะแม่ไพก็มาแล้วค่ะ <laughs> ได้ขอเบิ่งโทรศัพท์ใหม่เนี่ยเป็นหยังงามบ่ ยี่ห้ออีหยัง
ใส่กระเป๋า
ใส่ละกระเป๋าพะนะเอ้าเสร็จเลยบัดนี้กระเป๋าว่างไว้ใส่เนาะบัดนี้เนาะ วันนี้เด็กนักเรียนมาเยอะไหมคะแม่วอน ทักทายแม่ไพทักทายแม่ค่ายหน่อยค่ะ วันนี้โรงเรียนเปิดเปิดค่ะเปิดค่ะ โอ้ วีโวสวยมาก ทำอะไรเป็นหรือยัง
ยังค่ะมาหาหมู
เออ <laughs> โอ้มาหาหมู่มาเข้าโรงเรียนกับลูกใช่ไหมวันนี้โอ้
ใช่ค่ะจะมาเข้าโรงเรียนกับลูก
วันนี้แม่ไพก็จะมาติวนะคะวันนี้แม่ไพยังไม่ค่อยคล่องเล่นโทรศัพท์นะคะ
ค่ะต้องมาหาหมู
เออมาหาหมู่ <laughs> มาหาหมู่คือมาหาเพื่อนนะคะ <laughs> มาหาเพื่อน อันโทรบอกเพิ่นเด้อเพิ่นถิ่มที่อยู่ไว้เออเบอร์โทรไว้ให้อยู่แม่ว่อน
โอเคใส่อยู่ใส่เอาเน็ตใส่กันมาสิ
เพิ่นเพิ่นจดไว้นั่นละแม่นแม่นเบอร์โทร บอกเพิ่นจดไว้ให้อยู่เบอร์โทร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาควันจอยก่อนแป๊บนึง
คันนี้จะไปวังทะลุนะคะฮ่าแม่ไพ่ค่ะดาวหัวเราะ โอ้ ยินดีกับแม่ไผ่ด้วยนะคะวันเกิดบอกแม่ไผ่
ค่ะวันเกิดวันที่สามสิบเอ็ดที่ฮอดนี่ค่ะ
เออบ่ท่านได้เกิดเลยคือมันใหญ่ไว้แท้
เฒ่าแล้ว พอท่านฮอดวันเกิดเลยเฒ่าแล้ว
<laughs> เนาะ Happy Birthday ล่วงหน้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเก็บอย่าจนอยากได้หยังกระเสือเอาเองโหลดเด้อ
ค่ะ บ่มีผู้ซื้อให้แน่บ่
<laughs>
อะไรซื้อเอาเอง
เดี๋ยวไปสิซื้อไปยังเจ๊กให้ดอก
เออเดี๋ยวที่ซื้อพญายเก๊กไงนะนั่นเด้
เขาจะเก็บของแถม
นี่เด้นี่เขาซื้อให้แล้วนี่นี่นี่ตัวน้อยๆนี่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 ของขวัญวันเกิดนี่
แม่เขาแถมตัว เขาแถมให้
<laughs> เลิฟเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบแปดกุมภาค่ะ
โอ้สิบแปดกุมภาค่ะน้องเลิฟนั่น
ฮัลโหลเอกสารมารถบัสมาแล้ว
อืม
โอเคเอาเอาเงินมาให้โอ้
อันเอา สวัสดีค่ะคุณลุง
ใช่ไม่เพิ่นเด้อ
ของหมูอ้วนครับ
ตอนนี้พ่อดาวก็ไลฟ์สดอยู่นะคะ ช่องไหนพ่อดาว
หาภัยดาวมงคล
อ๋อ ช่องช้างพายดาวมงคลนะคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ แม่ขายข้าวหลังผลไม้เหลียวยั่งวะ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์
ตอนนี้มีน้องดาว
<laughs> อยากได้อะไรก็ซื้อเอง <laughs> แมนตัวพี่อ้วน <laughs> ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ เอาผ้าปิดปากฝุ่นเยอะนะ จ้า เดี๋ยวจะบอกแม่ไพ่ให้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ค่ายหายแล้วค่ะพี่ดิว จักไปใส่ละบุ
เออได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถเจ้าของ